มาเลยครับโดม
สวัสสวัสดีครับเจมส์
เก้าโมงแล้วเร็วรีบทำ quest รีบหาบ้านอยู่กันเถอะ
สวัสดีครับเจมส์เอ่อ
ครับครับ
ผมเอ่อเป็นพระเอกเกาหลีนะครับเจมส์
ครับดีแล้วสุดอะอะไรอะ travel ห้าสิบกิโล ห้าสิบกิโลนี่
We've got the best prices in the wasteland.
วิ่งไปวิ่งกลับนะ
ครับพี่
เออ ใช่หลังนี้ปะ
บ้านหลังแรกของเรา ใช่ครับพี่
ไป
ค้นของมาหน่อย
เอาเออบ้าน
เฮ้ยเออเฮ้ยตรงนั้น
บ้านเราจริงๆด้วยเพราะเนี่ยเพราะอะไรวะ ไอ้ ก้อนอิฐยังอยู่เลย
ก็ดี
รู้อะไรไม่เห็นได้เลยวะ
นี่แต่ผีไม่อยู่เว้ย อ่าจะบอกไม่อยู่ก็ไม่ได้นี่แน่ นี่แน่
ตรงไหนนี่หรอ
เออไม่ใช่ครับพี่อันนี้ทางตันนะ
เฮ้ยโอ้ย
นี่ผมอุ้ย
ตกใจหมด
พี่เฮ้ยทีผมตกใจเลยเมื่อกี้
ตกใจหมด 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 อะไร จำสแกร์ตลอด
เฮ้ย อ่าเราเรารู้แล้วเราต้องขึ้นไปข้างบน
ชั้นสามหรือเปล่า ใช่เหรอห้องนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับพี่
ไม่ใช่ละผมไม่ใช่ละ เรียบร้อย ทำไมมันวางคบเพลิงที่ขวาไม่ได้แล้ว
นี่ไง นี่คือสิ่งที่เราจะ
เอ้ยมันก็ขึ้นมาได้อยู่นะตรงเนี้ยใช่ปะ
เดี๋ยวผมจะปิดตรงนี้อันหนึ่งอ่าไม้มีปะนี่ มีอยู่มีอยู่มีจุดมีอยู่เก้าอันเนาะ
อ้าวไม่กระโดดโดดมาโดดขึ้นไม่ได้อะ
นั่งครับพี่ต้องนั่ง เอานะผมจะปิดตรงนี้อันหนึ่ง
ไม่เป็นเลย
เอ้า เวรกรรมมองไม่เห็นเลย โอเคพี่ แล้วเราก็จะมา
พอได้ปะ วางคบเพลิงก่อนวางคบเพลิงยังไง ทำไมวางคบเพลิงใส่คลิกขวา
วางวางกับพื้นได้เลยพี่
โอเคได้ละ มาแล้ววันแดงเดือดมาแล้วจ้า
พี่ดูผีวิ่งมาเต็มเลยพี่
ไหนอะ
เฮ้ยพี่ข้างบนพี่ข้างหลัง
เฮ้ยนก ไม่ได้ละต้องใช้ลูกซองคู่ใจ เหี้ยเพลงแม่งโคตรเล้าเลยเฮ้ย เล้าจังวะ ขอขึ้นยืนบนนี้แล้วกัน มาเด มาเด ฉลาดจะจะฉลาดกว่าเราได้ไง
โอ้เสียงไม้พัง
ไปดูดิข้างล่างมันเพียบเลยอะ ดูดินะเห็นนะ
ตรงไหนพี่
เห็นนะหลังคาดูหลังคาดิ มันจะโผล่มาจากหลังคานะ
ทำไมผมไม่เห็นวะ
เอา เฮ้ย
ตรงไหนอะพี่
เห็นเนาะ
ไม่เห็นนะพี่
มันเหมือนพยายามจะออกมาจากหลังคา เฮ้ย เฮ้ยตะหมูมันออกมาแล้ว
วะ ใช่เหรอ
เออมันออกมาแล้วมันมุดออกมาจากหลังคาแล้ว
ไหนอะ
นั่นไง
เอ้าไอ้แต่มันขึ้นไม่ได้
เฮ้ยมันลื่นมันลื่น
มันไหลพี่
มันลื่นมันลื่นมันโดดมันโดด
เฮ้ยมันโดดมันโดด
มันโดดมันโดด
เฮ้ยแม่จริงขึ้นมาดิ
เออขึ้นมาขึ้นมา
มันไหลพี่
บ้านนี้ก็ทำมาเพื่อกูเว้ย เอออ่าขึ้นมาดิ
อ่าโดดขึ้นมาดิ
ไหวชิวเฮ้ย
เอ้ยขึ้นไม่ได้ดิ
บอกหมูมากันเพียบเลยมาทางไหนวะ อ่า เฮ้ยเฮ้ยตะหมูให้ไหวหนีไว้ตะหมู ตะหมูหนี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  หนีตะหมูหนีหนี หนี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 
โอ้ยพี่
หนีเธอ
พี่จักรยานติดพี่
ตะหมูตัวใครตัวมัน โอ้ยแม่งตามด้วยอ่ะ
ตัวใครตัวมันจริงพี่ตอนเนี้ยโอ้ยขาหักพี่ พี่ผมขาหักพี่
เออรอดเปล่า
พี่โอ้ยโอ้ย
รอดเปล่ารอดเปล่า รอดไหมรอดไหม ชิบหายแล้วกูจะไปช่วยเขาเนี่ย
มันตามพี่ไปหมดเลย พี่
เฮ้ยซอมบี้แม่งตี
พี่ผมโดนลงมาขาหัก
เฮ้ยแม่งมาเพียบเลยตะหมูซอมบี้เพียบเลยแม่งวิ่งไล่กูเลย
พี่ พี่ขาหักพี่เอ้ยแล้วผมอยู่ข้างหลังพี่ผมอยู่ข้างหน้าพี่
มานี้มาหนุนมาหนุนใหญ่มาหนุนใหญ่มาหนุนใหญ่
ผม
มาหนุนใหญ่หนุนใหญ่หนุนใหญ่
พี่ผม
หนุนใหญ่สู้ได้
พี่ผมขาหักสีแดงพี่ชั่วโมงชั่วโมงหกนาทีผมขาหักชั่วโมงหกนาที
เออ ปวดหัวเข่าเหรอ ไปเร็วไปเร็วไปนี้ไปนี้ไป
ขาหักเลยพี่กระดูกหักพี่
เออไปนี้ไปนี้ไปนี้
ไม่มีที่ดามด้วยไม่มีที่ดามขาพี่
bandage bandage ได้ปะนกตามเหรอนกไล่เหรอ
ผีผีวิ่งพี่
นกมานกไล่เหรอ หลบดิครับหลบดิครับ กระพิวเหรอครับ
อ๋อ นี่นี่ถ้าเรากดคลิกซ้ายทีหนึ่งมันจะกลายเป็นว่าเราเราใช้คีย์บอร์ดเลย
เฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตาย เฮ้ยตะหมูช่วยกัน
พี่วิ่ง พี่ผีวิ่งตามพี่วิ่งแล้ว
เฮ้ยตะหมูหมากัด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 
ผมจำได้พี่เออ พี่วิ่งแล้วเออ
โอ้โหเหี้ยทั้งหมาทั้งผี
วิ่ง
แม่งเอ้ยหนีไปหนีไปตะหมูหนีไปหนีไปหนีไป หนีไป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 
เออ
เออกูตายกูตาย
พี่ผมล่อมันได้พี่
เออล่อไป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 
โอ้ยพี่โอ้ย
โอ้ยโคตรเยอะเลยตะบู
เออ พี่
ตะบูโคตรเยอะเลย ยังแม่งลุมแบบว่า เออแม่งลุมทุงศพแบบ ทุกอย่างเป็นกลับเป็นปกติแล้วแล้วมันก็ลุมกินตะบูเกิดยัง
เออ
เกิดยัง
โอ้โหผมได้ยินเสียงกินงำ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  พี่ไปแล้วโอ้โหพี่อะไรวะเนี่ย
แม่งเป็นร้อยอะดูดิ
นี่มันกองอะไรนี่
เก็บของแล้วหนี
พี่มันเป็นปกติแล้วพี่แต่ผมขึ้น พี่
มาดิมาดิมาดิ
พี่
มาดิ
พี่ช่วยผมก่อนพี
มาดิ ไอ้เชี่ยเอ้ย
่
เออ สักแค่ไหนกันเชียววะ กูก็คนนะเว้ยกูก็คนนะเว้ยมาดิ
เอ้ยดอกไปนี่ด้วย
มาดิ กูก็คนนะเว้ย กูก็คนนะเว้ยนี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน ไอ้นกผี
พี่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 โอ
นกผีเหรอนกผีเหรอ
พี่พี่ระวังข้างหลังนะข้างหลังมีพิษนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะใครอ่ะเขียวๆคืออะไรอ่ะ
พิษเขียวเขียว พิษพี่พิษไอไออ้วนมันมันอ้วกไว้
มาดิครับ มาดิครับนัดเดียวไม่ตายได้ไงวะ
พี่ผมว่าเก็บจักรยานแล้วพี่
สู้อยู่พี่สู้อยู่สู้อยู่ อ่ากูสู้อยู่
อ่า
กูสู้อยู่สู้อยู่เออยิงไม่โดน เออยิงไม่โดน
เออ
ยิงไม่โดนยิงไม่โดน สู้มัน สู้มันสู้มัน
เออ เออ
สวยหมด ไม่ต้องลุก ไม่ต้องลุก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 ลุกทำไม
จักรยานพี่อยู่ตรงไหนนั่นนะ
อยู่นี่นี่นี่เดี๋ยวจัดการนี่กัน ทำไมทำไมทำไม หวานเจี๊ยบโมจิเยลไปเจอกันบ้านครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดึงคนคนนั้นมาดีกว่า ไปดีกว่าครับ
อืมไม่รู้นี่แปลกด้วย แฮ่
เฟซไปทางไหนอ่ะ
หลังเด็ก
ว้ายล่วง
อุ้ย ครับหกครับหกนาที
โอ้ยหิวข้าวหิวข้าวพระเจ้าจอร์จหิวข้าวจุงเบย
อ้าว quest ไปทางไหนวะ
อุ้ย ไปไปทางนู้นครับขวาขวามือครับขวามือตรงนู้นเลย ที่เรามาเมื่อกี้ไง
อ่ะไปไปไป
พี่พี่ไปไหน
ทำ quest ครับ
เว้นอยู่ทางนี้ครับพี่
หลงทางปะวะ
พี่วิ่งไปไหนอยู่หน้าบ้านครับพี่ ไอไอไอ
แล้ววิ่งก็ อ๋อเจอแล้ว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  อ๋อเราจะขึ้นภูเขานี่หว่า
ขึ้นภูเขาเขากระท่อมครับพี่
ไปแบกจักรยานขึ้นภูเขาไปแล้วสินะ
มันแต่ปัญหาคือไอ้นี่มันเอ้ย โต๊ะค้ามไม่เหลือห้านาทีอ่ะ
อ่า
ก็เดี๋ยวไปไปเรียกจากกลับมาแล้วค่อยวางโต๊ะค้ามก็ได้มั้ง
อืมใช่ ตักไปเลยครับ
สวัสดีครับน้องอุ้ย
ฝันดีครับน้อง แต่เยอะซะด้วยนะ เห็นไหมว่าเนี่ย อยู่ไหนมา เฮ้ย นี่มันผีต้อยนี่หว่าต้อยหมวกแดงนี่หว่าอืม อืม อืม
ให้คือต้อยหมดเลย
ไม่เคยได้ยินเหรอ ไว้วันหน้าหากมาอีกครั้งรับรองได้ฟังหมอลำสะดอกหูไม่เคยได้ยินเหรอ โอ
ไม่ดีเฉยๆเออ
้ เฮ้ยช่วยด้วย โอ้จะตายจริงจังจะตายจริงจังติดเชื้อด้วยครับ นี่กูยังไม่ได้เข้าบ้านเลยกูจะตายแล้วเนี่ย เฮ้ยมึงโหดจังวะ
อืม
ก็เลย
พี่แต่ stamina ผมไม่รีอ่ะ
นั่นน่ะดิ
ผมติดเชื้อผมติดเชื้อ stamina ไม่รี
ชิบหายแล้วปวดเข่าห้าสิบเก้านาทีชิบหายแล้วงานเข้าแล้ว
ปวดปวดเข่าอีกแล้ว
อืม
อุ้ย repair kit จะโถ่เอ้ย
ส่งมาที่จะไปซ่อมจักรยานเอามานี่
<laughs>
จะดี
โอเคโอเคอ่ะ
เอามาเอามาจะ
เข้าจักรยาน
จะซ่อมจักรยานเอามานี่
<laughs>
ซ่อมผิดคันน่าจะน่าจะซ่อมน่าจะซ่อมผิดคันแล้ว ข้างล่างนี่โหดนะ
แต่ผมเก็บไว้ที่ตัวตลอดนะพี่
ค่อยๆไปนะค่อยๆไปนะตัวนี้ข้างล่างนี่โหดมากเลย ปักปักเสาไฟก่อนปักเสาไฟก่อน โอเค เนาะตรงนั้น
เราต้องค่อยๆเปิดไปทีละอันนี่ ผมเปิดทีละช่องเฮ้ยนี่เก็บของก่อน
มียาไหม
ไม่มีครับไม่ได้เอามาครับมีแต่มีแต่กาวเอากาวไหม
ไม่เอาหยอดไม่ได้เอาไว้หยอดตาก็ได้อยู่เฮ้ย
เอาพี่เอาพี่ เออ
สวัสดีครับน้องนัดเดียว อุ้ย มันก็เพลินดีนะแต่ลูกซองไม่กากจริง <laughs> ผีแม่งโคตรโหดเลย
อืม จริงครับพี่
ผีแม่งโหดมากยิงไม่ค่อยตายอ่ะ อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
นี่
ถอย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 ถ้าเป็นตัวใหญ่ถอยถอยถอย ถอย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  สวัสดีครับน้อง
ตัวใหญ่อะพี่ตัวใหญ่มันไม่ออกมาตัวใหญ่ไม่ติด
อุ้ย เอาชิบหายละ สวัสดีครับน้อง
ไอ้ตัวอื่นแม่งเด้งออก
กูตายก่อน กูตายก่อนพอดีก่อนที่ระเบิดจะระเบิด
ไอ้ตัวอื่นแม่งเสียงแห่แห่
มันมีไอ้อ้วนอีกไม่ใช่หรอ
มี มีก็มี
นี่ปะวะ ไม่ใช่ หรือว่ามันจะทุบได้วะ อ๋อมันทุบได้นี่ อะโลเวล่าเสียงอะไรอ่ะ
พี่ได้ยินเสียงไหม
เสียงอะไรอ่ะ เปิดได้ปะวะ
ทำไมเสียงเดินเต็มเลยวะ
เปิดได้ปะวะ
นี่แหละพี่ ตรงนี้แหละ
เฮ้ย
นี่ ตึง
มันวางคบเพลิงไม่ได้
ตึงตึง
เฮ้ยนัดเดียวแตกเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ยิงไม่โดน
ไม่ตายเฉย
ไปเคลียร์เรีย
ตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้แหละ เพลงละคนระทึกอีกแล้วเพลงระทึกอีกแล้วครับ
เอ้า ทีเดียวตายเลย
เฮ้ยมันไม่เห็นมีตัวโหดเหมือนเมื่อกี้เลย
งูอยู่ข้างในตอนนี้ อยู่ข้างในเลยครับไปข้างใน
เฮ้ยเยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย
พี่ข้างหลังพี่พี่ข้างหลัง
หายละ ถอยถอย อุ้ย ไอ้ไรเฟิลติดเฮ้ย ไรเฟิลติดปืนไม่ได้เหรอ ติดไฟไม่ได้เหรอ ไม่มีไฟเหรอ
อืม มอดมอดพี่ได้เก็บไว้ในในนี่ไหม มอด
มาไหน
มอดมอดปืนอ่ะ อ๋อมอดมันติดมันติดไม่ได้พี่ผมลองติดแล้ว
ติดไม่ได้เหรอ
น่าจะติดได้แค่พวกพกหรอมั้ง
ถ้าติดได้ดีเลยอ่ะ อ่ากูได้
ใช่กล่องนี้
กูได้แอสไพรินกินแล้ว
กล่องนี้สองกล่องนี้ของสองกล่องดีเลย เอาล่ะเรามาวุ่นกับกล่องนี้กันต่อ
อืมนี่มีตรงนี้มีคนละกล่องไง
มันเรามาวุ่นกับไอ้กล่องบนเนี่ยไอ้กล่อง
อ๋อเอ้ยไม่พอมั้งพอป่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยกล่องรอบตัวก่อนกล่องนั้นมันกล่องนี่นี่
ปากกาปากกา ปากกา ตรงนี้มีอะไร
เห็นไหมไม่มี
ไม่มี
นี่กล่องอะไรอ่ะ นี่คือกล่องสำคัญใช่ไหม
นี่คือกล่องที่สำคัญที่สุดของเรา
อ่ะทีนึง เฮ้ย ต้องใส่มันต้องเรียนการเป็นโจรวะ
เรียนการเป็นโจทย์
เฮ้ย torrent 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 ได้
ให้เปิดได้ แล้วนี่
torrent ว้าว
เทอร์เลนคืออะไรอ่ะ
torrent ป้อมปืนนี่ครับ
อืม
เราพอดีขอนะ
นี่ นี่ครับดูดิ
เอ้ย
เขียนพูดเลยค่ะ
อะไรโร robotic ไม่ใช่เหรอ robotic
ใช่ครับมันเรียกว่า torrent อะไรครับจริงๆแล้วครับ
robotic ตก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 
เออเรียก torrent ครับไปไปปิดคลิปกันเถอะไปเสร็จแล้วไปส่ง quest ดีกว่า
อ่าวก็คือเลิกเล่นกันแล้วเหรอ
ครับโอ้เช้าแล้วครับ <laughs> ไม่นอนเหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะมาเล่น
น้อง เนี่ย
อยากเล่นอะไรไหมล่ะเออ
ไง
พรุ่งนี้ก็มาเล่นเหมือนเดิม
อยากอยากเล่นอะไรแล้วอ่ะ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันสุดท้ายปะวะวันนี้วันสุดท้ายวันนี้วันสุดท้ายนี่หว่า
อ๋อ
คืนนี้คือสุดท้าย
พี่จะอยู่พี่ก็อยู่แล้วผมไปแล้วผีมาเต็มเลย
จักรยานยังไม่ได้ซ่อมเลยรอด้วย
เป็นไงบ้างพี่ผมติดเชื้อสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วผมก็จะผมก็จะบ้าแล้ว พี่พี่อยากเล่นอะไร
เจี๊ยบครับพี่
แล้วอ่ะ
โอเค ไป กลับทางไหนนะไวสุด
อันนี้ครับขึ้นเขาครับขึ้นเขา
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Seven Days to Die part ที่สามนะครับวันนี้เรามีนูมิมี่นะครับเป็นแขกรับเชิญนะครับแล้วก็แก๊งชายฉกรรจ์สองคนนะครับ <laughs> เตอร์บูกับแอดแบงค์นะครับนะก็ผจญภัยกันมากมายเลยวันนี้นะครับก็ ถ้าไม่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับกดติดตามให้ช่องเราอยู่เหมือนเดิมนะครับทาง YouTube นะครับ Facebook แล้วก็ TikTok นะครับแล้วก็อย่าลืม กดไลค์นะครับกดติดตามให้มิมี่ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
Ay, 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 ay.